สวัสดีครับ ประกอบสดๆ แล้วก็ขันสดๆ เชื่อมกันสดๆแพ็คสดๆทุกวันนะครับ นี่ครับลูกค้าก็มารอรับชุด ชุดเครื่องเสียงนะครับนี่ดีใส สิบแปด Pro ทู นะครับสำหรับ sub bass เทอร์โบ สิบแปด นิ้วที่เราใช้ในตู้ sub bass เทอร์โบ สิบแปด นิ้วนะครับนี่ แต่แกงฉีกอย่างนี้นะครับนี่ตามโปรโมชั่นตู้ sub bass เทอร์โบ สิบแปด นิ้ว สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าลูกค้าสนใจอัปเดตขึ้นมาเป็นตะแกรงปั๊มก็ หกร้อย เก้าสิบ บาทนะครับ นี่ครับนี่เป็นตะแกรงปั๊มตัวนี้ราคาเหล็ก นะแล้วก็ราคาตะแกรงขึ้นราคานะครับวันนี้ นี่ครับนี่หกร้อยเก้าสิบ บาทก็เป็นตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับ สวยๆครับครับท่านที่กำลังจะได้เป็นตะแกรงปั๊มโรงงาน ก็จะประมาณนี้ครับสวยๆแบบนี้ครับ นี่ครับใส่ขึ้นมาก็หล่อทันทีครับนี่ครับนี่ ตะแกรงปั๊มโรงงาน sub bass เทอร์โบ สิบแปด นิ้วนะครับ นี่ ขันสดๆประกอบสดๆทุกวันตอนนี้กี่โมงครับเนี่ย ประมาณสิบหกนาฬิกา สิบหกนาฬิกาเกือบสามสิบนาทีนะครับ นี่ บี บี สิบแปด นิ้วก็ประกอบสดๆนะวันนี้ วันนี้เทอร์โบน่าอยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดใบครับตอนนี้ที่เตรียมส่งมอบนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยครับเพิ่ง เมื่อเช้านี้ล็อตเมื่อเช้านี้ก็ที่ที่พ่นมารอบเช้าห้าสิบสี่ใบก็ ก็หมดแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นรอบนี้ครับยี่สิบสี่ใบก็เป็นทั้งหมดเจ็ดสิบแปดใบ กำลังใส่ตะแกรงปั๊มโรงงานแบบนี้ นี่ ป๋าเกียร์ก็กำลังใส่ตะแกรงฉีกครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับเป็นตะแกรงฉีกนะครับ ตู้ sub bass เทอร์โบ สิบแปด นิ้วไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนี่ครับนี่นี่ดอกที่เราใช้ครับนี่จะดีมันมีดอก นี่ครับที่เราใช้ สิบแปด Pro ทู ไม่ได้กี่ก้อน สอง สองก้อนนะไม่ได้สองก้อน นี่ครับ แม่เหล็กนี่อยู่อำเภอไหนครับ บ้านแกอยู่ไหน
อยู่สระบุรีครับแถวสระบุรีอยู่อยู่ข้างหมวกเหล็กครับ
สระบุรีนะแม่เหล็กใช่ไหม ข้างหมวกเหล็กโอ้โห นี่หมวกเหล็กครับอาจารย์ดีมีหมวกเหล็กครับ แม่เหล็กอยู่ข้างหมวกเหล็ก เนี่ยแพ็คส่งทุกวันบรรยากาศ นี่ครับ สิบหกนาฬิกากับสามสิบนาทีนะตอนนี้ ประกอบสดๆทุกวันนี้ก็ใส่เทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับนี่สิบแปดโททู ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ บี บี ก็ราคาเดียวกันครับ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทราคาเดียวกันทั้งหมดนะครับ จะได้จำง่ายครับขายราคาเดียวเราจะดีเนาะ ครับผม บี บี สิบแปด นิ้วก็ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เทอร์โบก็ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ครับขายราคาเดียวแล้ว นี่ดอกที่เราใช้ครับสิบแปด Pro ทูแม่เหล็กสองก้อน พันสองร้อย วัตต์ร้อยสี่นิ้ว นี่ครับนี่ ดูครับดูสไปเดอร์ครับดูหน้าดอกครับ ขอบโดนัทสวยๆครับนี่ครับ นี่ชั้นที่ชอบแนวประเดือง ดนตรีสดนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับเสียงยังไม่มาตอนนี้ครับ ตอนนี้เสียงไม่มาแล้วดีมเนาะต้องรอเลือกตั้งใช่ไหม
ครับผม
มันจะได้หาเสียง <laughs> เจอยังครับจะดีม
กำลังเจอ
หายังไม่เจอไหมหาหาเสียงเนี่ยป้าเกียงกำลังประกอบครับนี่ ทะเบียนเทอร์โบสิบแปดนิ้วสีโจตันที่สวยนะครับนี่ครับนี่สีโจตันที่สวย ดูเนื้อสีครับนี่ สีเดียวกันกับพีดีหนึ่งครับ นี่ครับรีบ ครับกำลังเตรียมอุปกรณ์ครับนี่ครับ ที่หนึ่งสิบแปดนิ้วนะครับ นี่ครับนี่ อัพสดๆแล้ววันนี้ครับนี่เราก็กำลังประกอบนี่ครับ ขันตะแกรงครับนี่ครับ ขันตะแกรงเตรียม ใส่ดอกครับนี่ครับ ใส่ตะแกรงปั๊มก็เพิ่มขึ้นมานะครับหกร้อยเก้าสิบบาทประมาณนี้ครับ เทอร์โบสิบแปดนิ้วครับ แม่อัตราภูเขาสีโจตันที่สวยนะครับ เคลือบเนื้อไม้เนี่ย เทอร์โบสิบแปดนิ้วบีบีสิบแปดนิ้วลูกค้าก็มารับสินค้าแล้ววันนี้ เอานี้ครับอัปเดตสดครับเทอร์โบสิบแปดนิ้ว ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท บีบีสิบแปดนิ้วก็ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทราคาเดียวกันนะทั้งสองอย่าง สนใจก็สั่งจองตามโปรโมชั่นของทางร้านนะครับ เอาเสียงเริ่มหมดครับเอาเอาก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เดี๋ยวเสียงจะหมดก่อนครับผมจะสดเดี๋ยวปากเองครับนี่ สามสิบมีนาคม สิบหกนาฬิกาเกือบสามสิบนาทีนะครับ อัปเดตให้ได้ชมกันทุกวันนะครับอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของทางร้านให้ได้ชมกัน ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเทอร์โบสิบแปดนิ้วบีสิบแปดนิ้ว ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงเป็นตะแกรงปั๊มก็หกร้อยเก้าสิบบาทครับตะแกรงขึ้นอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทเนี่ยตะแกรงครับ ตะแกรงปั๊มโรงงานนะเตรียมใส่พี่น้องที่สั่งจองเข้ามาขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สามสิบมีนาคมยามเย็นที่อุบลราชธานีครับสวัสดีครับ